มันเริ่มจะไม่ มีเสียงร้องเลยนะฮะ
คำเตือน เนื้อหาที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่อาจจะทำให้ท่านหิวข้าว
สวัสดีมิตรรักแฟนกิ๊กทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับครัวสวนไผ่นะครับวันนี้มีเมนูเด็ดเหมือนเดิมนะครับที่จะมาแนะนำเดี๋ยว จะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวไปติดตามชมแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ครัวสวนไผ่นะฮะมีเมนูเด็ดมาแนะนำนะฮะ เดี๋ยวจะเป็น เมนูอะไรเดี๋ยว ลองติดตามชมกันเลยนะฮะ มันเริ่มจะไม่ มีเสียงร้องเลยนะฮะ เมนูวันนี้นะฮะครัวสวนไผ่นำเสนอนะฮะ นำเสนออู้ เมนูวันนี้นะฮะจระเข้นะครับ นี่นะฮะ ตัวเป็นๆนะฮะ เดี๋ยวจะดูกันว่าวันนี้ ผมจะทำเมนูอะไรนะครับ เป็นครั้งแรกนะฮะเดี๋ยวจะลองชิมดูว่าจระเข้จะอร่อยไหม ครัวสวนไผ่ก็จะเป็นเมนูนี้เลยเมนูเด็ดนะฮะเนื้อจระเข้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองกินจระเข้ครั้งแรกนะฮะ ยังไม่เคยกินมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันก่อน อันดับแรกเลย ตะไคร้นะฮะกระเทียม พริกแห้งพริกไทยสดพริกแกงพริกสดโอเคเรามาเริ่มทำกันเลยครับ พริกแกงลงไปด้วยนะฮะพริกแกงเผ็ดผัดจระเข้นะฮะเป็นครั้งแรกนะฮะที่ผมจะลองกินจระเข้นะฮะ เดี๋ยวต้อง คิดว่าต้องใส่เครื่อง ถึงเผ็ดๆนะฮะถึงน่าจะอร่อย ก็ฉีกใบมะกรูดใส่เพิ่มความหอมลงไปใน เครื่องอีกนะฮะ เวลาไปคั่วเครื่องนะ ครับเดี๋ยวเรามาหั่น เนื้อจระเข้กันนะฮะ เป็นเนื้อส่วนลำตัวนะครับก็ชิ้นใหญ่เลย เป็นเนื้อชิ้นใหญ่เลยนะฮะเนื้อ ส่วนลำตัวนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะลองชิมรสชาติดูว่า มันจะเป็นยังไงนะฮะพอดีบ้องตันหมดนะฮะวันนี้ จะเป็นเนื้อส่วนลำตัวนะฮะเป็นครั้งแรกเดี๋ยวผมจะทำชิมดูว่ามันจะอร่อยไหม เนื้อก็จะเป็น คล้ายๆเนื้อหมูนะครับ แต่ว่าจะเป็นขาวๆเหมือนเนื้อไก่ เดี๋ยวรสชาติเดี๋ยวเรา ต้องรอชมนะฮะว่า จะอร่อยแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองผัดดู ว่าจะเป็นยังไง น้ำมันลงไปก่อนเลย ตามด้วยเครื่องนะครับ ลงไป พอเครื่องหอมแล้วก็ ใส่เนื้อจระเข้ลงไปเลยนะฮะ น้ำลงไปนะฮะนิดนึง ก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลย น้ำปลา ผงชูรสนะครับ ใส่หลายแสบหลาย น้ำตาลนิดหน่อยนะฮะ ถ้ามันแห้งไปเราก็เพิ่มน้ำนะครับ นี่ฮะ ก็เคี่ยวไฟอ่อนๆไป เนื้อนุ่มนะฮะได้ยินว่าจระเข้นี่เป็น เนื้อที่นุ่มมาก ก็ ใส่พริกไทยลงไปนะฮะเพื่อความสวยงาม ผมคิดว่าถ้ามันเผ็ดๆเนี่ยมันก็จะอร่อยนะครับ ก็เพิ่มใบมะกรูดลงไปเลยได้เลยนะครับ เพื่อความสวยงามและความหอม เราก็จะ ใส่กะเพราลงไปนะครับ เคล็ดลับเพื่อที่จะให้ เนื้อนุ่มนะฮะผมจะเอาน้ำแข็งผัดเข้าไปนะฮะเพื่อที่จะให้ความเย็นกับความร้อนมัน กดกันนะฮะมันจะทำให้เนื้อนุ่มขึ้นนะฮะเป็นสูตรพิเศษแล้วกันนะฮะครัวสวนไผ่ โอเคฮะก็ เข้าที่แล้วนะฮะ ก็เรียบร้อยนะฮะพร้อมเสิร์ฟนะครับ โอเคครับวันนี้ก็เรียบร้อยนะฮะเมนูเด็ดของเรานะฮะ ผัดจระเข้นะผัดเผ็ดจระเข้ เมนูเด็ดของ ครัวสวนไผ่วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาชิมดูนะฮะว่ารสชาติของเนื้อจระเข้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะลองชิมดูแล้วกันนะครับ ก็ เหมือนเนื้อหมูนะครับ คล้ายๆเนื้อหมูเลย แต่จะนุ่มกว่าเนื้อหมูนะครับคล้ายๆเนื้อหมูผสมเนื้อไก่ รสชาติดีครับไม่คาวไม่รสชาติเหมือนหมู ร้อนๆเลยครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเมนูพิเศษอื่นๆก็ติดตามที่ครัวสวนไผ่นะฮะแล้วก็ช่อง Bangfailan นะทาง YouTube แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ